คือ Boeing เนี่ยบังเอิญมันมีปัญหา คือผมก็ทราบดีว่าคนมักจะบอกว่ามันก็มีอยู่สองยี่ห้อคุณจะให้ทำไงอ่ะคือผมก็คิดว่าสื่อกระแสหลักส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษกับ Boeing หรือ Airbus คือแปลความว่าถ้าเกิดผมวันๆผมอ่านข่าว Reuters ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี อะไรพวกนี้แล้วข่าวซึ่งเป็นลบเกี่ยวกับ Boeing มันเยอะกว่า Airbus เนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายๆแบบมันเริ่มเข้าสู่จุดที่ลงตัวแล้วว่า Airbus ดีกว่า Boeing คราวนี้ก็มีคนเคยบอกผมว่าเฮ้ยปลื้มไอ้เวลา Boeing มันมีปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ในข่าวบ่อยครั้ง Airbus ก็มีปัญหามันแค่ไม่ได้อยู่ในข่าวเท่ากับ Boeing อะไรเงี้ย มันก็คงมันเป็นไปได้เหมือนกันว่า Airbus ก็มีปัญหาแต่ Boeing มันมีข่าวลบบ่อยมากจนล่าสุดรอบล่าสุดเนี่ยมันมันผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่เริ่มมีการพูดแล้วนะว่าถ้าจะซื้อเครื่องบินใหญ่เนี่ยก็ต้องซื้อ Airbus แล้วล่ะคือ Boeing เนี่ยเป็นยี่ห้อซึ่งหมดความน่าเชื่อถือคือแล้วมันน่ากลัวนะการที่เราพูดถึงสิ่งที่มันแบบมันมีอุบัติเหตุไม่ได้อะคือถ้าจู่ๆบินอยู่แล้วประตูมันเปิดอะไรเงี้ยหรือหน้าต่างมันหลุดอะไรเงี้ยมันก็จบนะฮะแล้ว Boeing ข่าวลบมันเยอะมากจนมาถึงเวลาเนี่ยมันแค่เหมือนกับว่าด้วย connection ของสายการบินและประเทศต่างๆเขาต้องซื้อจาก Boeing แล้วด้วยเวลาเราจะบินเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากบินแต่เราเลือกเครื่องบินได้ไหมล่ะก็แทบจะไม่ได้ใช่ไหมใครจะเลือกเครื่องบินเวลา book บางคนอาจจะเลือกยี่ห้อเครื่องบินเวลาจองตั๋วเครื่องบินแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ไม่มี option นั้นนะฮะแต่ผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่ด้วยเอาแค่การรายงานข่าวในแต่ละปีเนี่ย Boeing เผชิญกับวิกฤตศรัทธาขั้นรุนแรง เข้าใจนิดนึงนะฮะว่าเวลามีอุบัติเหตุเนี่ยสายการบินมักจะโดนแล้วเสียชื่อแต่จริงๆแล้วอุบัติเหตุจำนวนมากเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะตัวสายการบินเป็นเพราะเครื่องบินยี่ห้อเครื่องบินนั่นแหละซึ่งเวลาบอกว่าเป็นยี่ห้อเครื่องบินยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอ่ะไม่ได้แปลว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนและการประกอบเนี่ยมันเป็นของยี่ห้อนั้นหมดนะประกอบเครื่องบินแต่ละลำกว่าจะเสร็จเนี่ยนะฮะมันประกอบในหลายที่หลายแห่งหลายแหล่งกลไกนู่นนี่แต่ละยี่ห้อมารวมกันกว่าจะได้ Boeing เครื่องนึงเนี่ยคุณจะโทษยี่ห้อ Boeing อาจจะไม่ได้มันแยกส่วนนิดนึงซึ่งอันนี้มันก็ต้องไปสืบสวนดูว่าไอ้ชิ้นส่วนนั้นเนี่ยมันมาจากอะไรส่วนไหนแล้ววิธีการ compartmentalize การผลิตของ Boeing มีปัญหาไหมวิธีการประกอบชิ้นส่วนที่มาแต่ละแห่งมันมาถึงจุดที่สังคมโดยทั่วไปปุถุชนธรรมดาเขาตั้งคำถามแล้วว่าบริษัทนี้ยังควรที่จะเป็นบริษัทซึ่งผลิตเครื่องบินแล้วทั้งโลกซื้ออยู่เหมือนเดิมหรือไม่แต่ที่แน่ๆข่าวลบเกี่ยวกับ Airbus น้อยกว่ามากน้อยกว่ามาก รายงานในไทยพับลิก้าล่าสุดเนี่ยเขาเขียนถึงเรื่องนี้คุณปรีดีบุญซื่ออีกแล้วเขาเขียนว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้า ของ Boeing เนี่ยของสายการบินของ阿拉斯ก้าลงจอดฉุกเฉินหลังจากบินขึ้นที่สนามบินเมืองพอร์ตแลนด์ในมลรัฐโอเรกอนคราวนี้ผนังลำตัวเครื่องบินที่เป็นประตูฉุกเฉินเนี่ยขนาดเท่ากับตู้เย็นนะหลุดจากตัวเครื่องไปกลางอากาศ ห้า มกราคมที่ผ่านมาคราวนี้หลังจากเกิดเหตุดังกล่าวเนี่ยหน่วยงานบริหารการบินสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ สั่งให้เครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้า จำนวน หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลำเนี่ยหยุดทำการบินจนกว่า เอฟ เอ เอ จะตรวจสอบว่าเครื่องบินมีความปลอดภัย คราวนี้ผมให้คุณลองคิดดู คือมันจะหยุดอย่างนี้ได้นานไหม คือถ้ามันใช้การอยู่มันก็คงกลับมาใช้ต่อไปผมเชื่อว่าในที่สุดมันจะจบลงด้วยการที่ผู้โดยสารนี่แหละรับความเสี่ยงแล้วผู้โดยสารที่คิดว่าตนเองจะไม่รับความเสี่ยงก็คงจะไม่รู้ว่าตนเองไม่มีทางเลือกหรอกเพราะเวลาคุณจองตั๋วเครื่องบินไปคุณก็ไม่รู้หรอกเขาจะเอาเครื่องบินลำไหนมาใช้และอย่างกับคุณมีสิทธิ์เลือกอะสิทธิ์เลือกมันไม่เคยมีแล้วมันไม่ใช่ว่าควรมีประเด็นก็คือว่าเครื่องบินมันควรจะปลอดภัยคราวนี้หยุดทำการบินจนไหน เอฟ เอ เอ จะตรวจสอบว่าเครื่องบินมีความปลอดภัยคราวนี้ทั่วโลกเนี่ยนะไอ้เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้าเนี่ยใช้ทั้งหมดสองร้อยสิบห้าลำในสหรัฐตอนนี้เขา ground ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลำส่วนใหญ่เป็นของ United Airlines แล้วก็ Alaska United มีอยู่เจ็ดสิบเก้าลำ Alaska มีอยู่หกสิบห้าลำสายการบินนอกสหรัฐที่ใช้เครื่องบินยี่ห้อนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นสายการบิน Turkish ดูไบแล้วก็ Copa Airlines แล้วก็ Aero Mexico Boeing รุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรุ่นที่โดนตรวจสอบมากที่สุดนะฮะคราวนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงาน เอฟ เอ เอ ให้ความสนใจแก่ประตูฉุกเฉินตรงกลางลำตัวเครื่องบินที่หลุดออกไปกลางอากาศ แม็กซ์ เก้า นี่เป็นเครื่องบินลำตัวแคบนะฮะทางเดินเดียวนะที่มีขนาดใหญ่สุดของ Boeing สามารถบรรจุที่นั่งได้สองร้อยยี่สิบที่นั่งแต่เมื่อสายการบินต้องการที่จะนั่งน้อยกว่านี้ทำให้ประตูพิเศษของเครื่องเนี่ยถูกปิดลงนะเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้า ของ Alaska Airlines เป็นเครื่องใหม่จดทะเบียนเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำการบินมาแล้วเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเที่ยวบินเมื่อปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ตกสองครั้งมีคนเสียชีวิต สามร้อยสี่สิบสอง คน โอ้ ครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด เที่ยวบิน Lion Air ใช้ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ขึ้นเครื่องจากสนามบินจาการ์ตาตกลงในทะเลชวาประเทศอินโดนีเซีย อีก สี่ เดือนต่อมานะ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ของ Ethiopian Airlines ตกลงหลังบินขึ้นจากสนามบินอาดิสอาบาบาที่ประเทศเอธิโอเปีย สาเหตุที่เครื่อง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ตกทั้งสองกรณีเกิดจากความผิดพลาดของระบบการบิน ทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมการบินได้ Boeing ได้รับความเสียหายถึง ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์หรือ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ที่เครื่องบินตกจนถึงเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ได้รับการรับรองให้กลับมาบินใหม่ใช้เวลานาน ยี่สิบ เดือน ทัศนคติเรื่องนี้สำหรับผมคืออะไรก็ถ้าจะต้องบินก็ช่างหัวมันทำอะไรไม่ได้ ถ้าไปก็ไปตามเวรตามกรรม จริงๆฮะมันไม่มีทางคิดอย่างอื่นฮะเพราะว่าคุณจะบอกว่าให้สายการบินต่างๆเขาเลิกซื้อ Boeing แล้วเขาเลิกไหมเขาไม่เลิกอ่ะเขาไม่เลิกไอ้ที่ซื้อไปแล้วมันก็ ground แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็มี patch มาซ่อมอย่างกับซ่อมรถยนต์บางเรื่องครับได้แค่บ่นฮะแล้วก็ไม่ต้องไปสู้นะฮะเสียเวลาฮะปวดหัว สู้มากก็ติดคุกบางเรื่องได้แค่บ่นฮะ Boeing พัฒนาเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ขึ้นมาเพื่อแข่งกับเครื่อง Airbus สามสองศูนย์ โดยให้เป็นเครื่องบินที่มีระยะบินไกลมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเครื่องยนต์ใหม่จากบริษัท ซี เอฟ เอ็ม International และการออกแบบใหม่ทำให้ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ประหยัดน้ำมัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้จากเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด รุ่นเดิม อ๋อเขาเน้นในการประหยัดน้ำมันนะฮะซึ่งสำคัญเพราะน้ำมันมันแพง ในเรื่องระยะการบิน แม็กซ์ เจ็ด เนี่ยสามารถบินได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ทั้ง แม็กซ์ แปด และ แม็กซ์ เก้า สามารถบินได้ไกล หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ทำให้เครื่องรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ สามารถเอาชนะเครื่อง Airbus โอ้ มันเอาชนะได้เพราะว่ามันบินได้ระยะทางไกลกว่า เสร็จแล้วมันประหยัดน้ำมันมากกว่า โอ้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญต่อผู้ถือหุ้นนะฮะของบริษัทซึ่งผลิตเครื่องบินขาย แย่ว่ะ แย่ ทำไมมันไม่แข่งกันตรงที่ว่าเครื่องบินลำไหนจะมีปัญหาทางเทคนิคน้อยกว่า อ๋อ อันนั้นก็แข่ง Airbus ชนะ ผมพยายามมีความเป็นกลางนะ แต่ว่าผมก็ควานหาข่าวลบๆเกี่ยวกับ Airbus เนี่ยมันก็มีนะ แต่มันน้อยกว่า Boeing ไม่รู้ทำไงอ่ะ มันน้อยกว่า Boeing มันมันไม่ใช่เรื่องอคติเลยเนี่ย มันแค่น้อยกว่าจริงๆอ่ะ พูดตามตรงนะ คือ Boeing มาถึงจุดที่ต่อให้คุณบินแล้วประหยัดน้ำมันกว่า หรือคุณขายถูกกว่า หรือคุณบินระยะทางได้ไกลกว่า ผมคิดว่าประเด็นคือตอนนี้ความน่าเชื่อถือของบริษัท Boeing มันลดลงไปในแบบที่มันอาการหนักนะฮะ credibility crisis สาเหตุที่ทำให้ แม็กซ์ แปด และ แม็กซ์ เก้า และเครื่อง Airbus เอ สามสิบ บินได้ไกลมากขึ้น ก็คือมีถังน้ำมันเพิ่มขึ้นทำให้เครื่องบินโดยสารลำตัวแคบ มีทางเดินเดียวบนเครื่องสามารถบินได้ไกลมากขึ้น ไอ้มีถังน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ economy ดีนะ คือมันบินได้ไกลใช่ไหมเติมน้ำมันได้จุอะแต่เวลาเครื่องบินมันเกิดปะทะกับไอ้เครื่องบินเล็กซึ่งอาจจะจอดอยู่ในท่าอากาศยานแล้วเสร็จแล้วเกิดเหตุการณ์แบบญี่ปุ่นนะมันก็มันก็ระเบิดตูมตามได้ง่ายนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดของสายการบินคือความจุจำนวนที่นั่งในเครื่องบิน สายการบินต่างๆก็ออกแบบจำนวนที่นั่งแตกต่างกันไป เครื่อง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด เนี่ยของ Ryanair มี สองร้อย ที่นั่ง ส่วน American Airlines มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่ง เพราะมีชั้นธุรกิจและชั้นประหยัด จากข้อมูลของ Boeing ความจุที่นั่งเฉลี่ยของ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ที่นั่ง มากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่ง เครื่อง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด ความจุเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ที่นั่ง ส่วน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้า ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่ง ถ้านั่งได้เยอะจุเยอะเนี่ยมันก็ขายตั๋วได้เยอะไง แล้วก็ยิ่งรวยขึ้น มันก็คิดกันแค่นี้แหละฮะ ผมหาความพอดีนะในโลกคือบริหารให้ร่ำรวยแต่ว่ามันก็ต้องปลอดภัยด้วยใช่ไหม ประเด็นคืออย่างนี้มีหนังสือที่ชื่อว่า Flying Blind นะฮะ เป็นหนังสือซึ่งซึ่งเขียนมาด่า Boeing เนี่ย เขียนเกี่ยวกับ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ว่ามันมีปัญหาตรงไหน โดยที่ในหนังสือเล่ม Flying Blind เนี่ยนะ ซึ่งวางขายแผงหนังสือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเล่าเกี่ยวกับความน่าหดหู่ของบริษัทอเมริกันบริษัทนี้ ที่เมื่อก่อนมีความน่าเชื่อถือมายาวนาน เป็นผู้บุกเบิกการบินพาณิชย์ และมีส่วนสร้างยานอวกาศไปลงที่โลกพระจันทร์ด้วย แล้วเขาเล่าถึงระยะหลังมีวิธีการใช้ stock buyback คือการที่บริษัทสร้างมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นแทนที่จะจ่ายเงินปันผล ให้ผู้ถือหุ้นบริษัทสามารถตอบแทนผู้ถือหุ้นด้วยการนำเงินจำนวนนี้ไปซื้อหุ้นบริษัทในตลาดเพื่อให้ราคาสูงขึ้น เรียกว่าสร้างมูลค่าแก่ผู้ถือหุ้นคำว่ามูลค่าในที่นี้หมายความว่าราคาหุ้นเพิ่มขึ้น และวิธีการนี้ยังทำให้ผู้บริหาร Boeing มั่งคั่งจากผลตอบแทนของการถือครองหุ้น Boeing มากยิ่งขึ้นด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Boeing สะท้อนอิทธิพลทางความคิดทางธุรกิจที่ครอบงำบริษัทอเมริกันนับตั้งแต่สมัย ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนที่บริษัทยักษ์ใหญ่ประกาศว่าภารกิจสำคัญที่สุดคือการตอบแทนผู้ถือหุ้น ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองลงมา ในอดีตความคิดพื้นฐานทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของสหรัฐคือความสำคัญของชุมชนโดยรวม มาเปลี่ยนในสมัยโรนัลด์เรแกนเมื่อมิลตันฟรีแมนนักเศรษฐศาสตร์อนุรักษ์นิยมประกาศว่าความรับผิดชอบทางสังคมของธุรกิจคือการเพิ่มผลกำไร หนังสือ The Mighty เจ็ดสี่เจ็ด กล่าวถึงอดีตที่มีความยิ่งใหญ่ของ Boeing ไว้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เครื่องบินจัมโบ้ เจ็ดสี่เจ็ด ของสายการบินควอนตัส ให้บริการบินเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากทำการบินมานานเกือบ ห้าสิบ ปี เที่ยวบินจัดขึ้นเพื่อสนองเสียงเรียกร้องของพนักงานและผู้โดยสารที่ต้องการบินกับ เจ็ดสี่เจ็ด จัมโบ้เป็นครั้งสุดท้าย โดยทำการบินเลียบชายทะเลตะวันออกของออสเตรเลีย ในพิธีอำลาก่อนเครื่องบินจะออกเนี่ยมีคนเขียนข้อความว่า Job well done หรือทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ส่วน ซี อี โอ ของ Qantas กล่าวว่าเครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ การเดินทางทางอากาศทำให้คนออสเตรเลีย ธรรมดาทั่วไปสามารถนั่งเครื่องบินได้ เครื่อง Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ทิ้งมรดกทางประวัติศาสตร์ให้อุตสาหกรรมการบินโลก เกียรติภูมิชื่อเสียงของ Boeing ในสมัยสร้างเครื่อง Jumbo เจ็ดสี่เจ็ด แทบไม่เหลืออยู่แล้ว เพราะเปลี่ยนจากความเป็นเลิศทางวิศวกรรม ไปสู่การหาเป้าหมายในการให้ผลตอบแทนทางเงินสูงสุดแก่ผู้ถือหุ้น วิกฤตของเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ดังแล้วก็เป็นตำนาน ส่วน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ดังแล้วก็เป็นตำนานว่ามีปัญหาเยอะแยะมากมาย และทำให้ Boeing เสียชื่อเสียง พูดตามตรงฮะแนวทางในการบริหารที่คำนึงถึงผู้ถือหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เสียหายหรอก และผมเชื่อว่าในระยะยาวสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย คือมูลค่าหุ้นของ Boeing เนี่ยนะฮะ ในที่สุดในวันหนึ่งอ่ะมันจะไม่มีใครต้องการ แล้วผู้บริหารทั้งหมดก็จะถูกไล่ออก วันนั้นน่ะในที่สุดมันจะมาถึง คือ มันมาถึงจุดที่ ชื่อเสียงของ Boeing เนี่ยมัน มันจบฮะกับ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ นะฮะมันจบฮะในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ทำให้สายการบินแต่ละแห่งเนี่ยบริการลูกค้าได้อย่างปลอดภัยเนี่ยคือเครื่องบินที่ดี และ maintenance แต่ว่า เครื่องบินที่ดีก่อนที่มันจะต้องมานั่งเริ่ม maintain เนี่ยนะฮะสำคัญ สายการบินบริษัทซึ่งผลิตเครื่องบินเนี่ยนะฮะชื่อเสียงมันขึ้นอยู่กับในที่สุดเรื่องเดียวก็คือความปลอดภัยของเครื่องบินซึ่งผลิตออกมา เมื่อมันมาถึงจุดที่ legacy ของบริษัทซึ่งชื่อ Boeing เนี่ยมันเป็น legacy ที่คนจดจำจากยุคสมัยซึ่งมีเครื่องบินรุ่นเก่า ซึ่งทุกคนชอบและดีและมันสร้างชื่อ และนั่นก็คือ เจ็ด เจ็ดสามเจ็ด Jumbo แล้วเสร็จแล้วชื่อเสียงมันมาจบลงกับรุ่นซึ่งมีชื่อว่า เจ็ดสามเจ็ด Max เจ็ด Max แปด Max เก้า เนี่ยนะฮะ Boeing มีโอกาสปรับภาพลักษณ์ของตนเองหลังจากนี้ สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง แย่ๆเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ชื่อ แทนที่จะเรียก เจ็ดสามเจ็ด Max เปลี่ยนไปเรียกคุณหาชื่อใหม่ของคุณ มันเหมือนคุณจะ rebrand อ่ะนั่นคือววิธีในการแก้ไขปัญหาแบบลวกๆมักง่ายก็ได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกและสายการบินต่างๆเขาก็ซื้อต่อแต่ว่าถ้าจะทำให้ดีคือคุณต้อง get rid of line นี้คุณต้อง คุณต้องรื้อมันจบแล้ว มันจบแล้วครับ Boeing ชื่อเสียงของบริษัทคุณมันจบคนทั้งโลกที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารวงการการบินและคนที่ติดตามข่าวสารวงการการบินเนี่ยทุกคนที่อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะทุกคนที่อ่าน Reuters ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอ บี ซี ซี บี เอส ดี ดับเบิลยู มันมันมันเป็นมันเป็นมติมหาชนของโลกอะ ว่าชื่อเสียงของ Boeing เนี่ยมันด้อยคุณภาพกว่า Airbus ไปแล้วอะเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุอะไรแบบประหลาดๆแบบนี้วิธีแก้ปัญหาคือมันต้องไม่มีอุบัติเหตุแบบนี้อีกเลยอะถ้าแก้ชื่อเสียงเรื่องภาพลักษณ์ ซึ่งมันแปลว่าคุณจะต้องผลิตเครื่องบินซึ่งดีกว่านี้ออกมาไม่มี option อื่นละมันมันมันจบแล้วมันจบแล้วในแบบที่รายการทั่วโลกเนี่ยรวมทั้งรายการซึ่งไม่ได้ส่วนใหญ่เสียเวลาพูดถึงเรื่องของการบินเนี่ยเขาก็มีข้อสรุปเดียวกันกับผมแหละ มันจบแล้วนะฮะ